หน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุยอยากชวนเธอเข้ามาคุยสาวันคุยใส่หน้าเธอตัวผมมันตกกระปรก แอกวอกหน้าเหลือเลย มาเต้นให้หน่อย นานๆมาที คุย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 เออสะบัดคุยใส่หน้าเธอคุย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 สะบัดคุยใส่หน้าเธอ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพลงสะบัดขุยเมื่อกี้
การแต่งตัวนี่ไม่ธรรมดา
เพลงมันมากนี่ก็ร้องด้วย
นี่แต่งตัวแนวไหนเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแนว street ทั่วไปฮะ
street
ครับผม
นี่เสื้อยี่ห้ออะไร
อ่ากุชชี่ฮะ
ไอ้ยะกางเกง
กุชจี
รองเท้า
กะปลอม
แฮ่สุดยอด
ครับผม
ไม่ธรรมดาแต่งตัวแนวไหนฮะ
แนวไอ้นี่ครับวินเทจ
วินเทจ
ใช่
เสื้อ
ปาด้า
กางเกง
ปาเตะ อ๋อปาต้องโกโทษโทษโทษ
ถ้าเดินแนวปาด้าอะไรเงี้ยดูนี่ เสื้อ
พาด้า
กางเกง
ปาโก
รองเท้า
ปลาย
แฮ่ นี่
เอ้ยเป็นไง
นี่ในเรือนจำนี่ฮากากเลยลองเข้าเลย
นี่ครับการแต่งตัวคุณเอมหาหิง
ครับผม
เสื้อ
ยีน
กางเกง
ขายาว
รองเท้า
ขอยืมมา
แฮ่เฉียบเอางี้ดีกว่าทั้งหมดเท้าต้องอ่านับเลขได้ไหมทุกคนนับเลขได้ไหม
ได้ครับ
ถนัดภาษาอะไรคุณนายนับเลขถนัดภาษาอะไร
เวียดกง
นับได้เหรอ
ได้ครับผม
หนึ่งสองสามสี่เวียดกงนับไง
กองแกงไก่กง
หนึ่งสองสามสี่
กองแกงไก่กง
สี่สี่สามสามสองสอง
กองกองกองแกงแกงแกง
สุดยอดไปซ้อมรอไว้ถนัดภาษาอะไร
กอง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 แกง
เบาเบาเบา
อ๋อซ้อมเงียบ
เออ
ครับผม
เกรงใจแวนโก้หน่อย ถนัดภาษาอะไรน้องแจ็ค
อังกฤษครับ
จบจากไหนมาเนี่ย
อเมริกา
เอกอะไร
เอกเอกเอก
แน่อ๋อแนวแบบเคนตักกี้
ใช่
ตลกบ้าเคนตักกี้
หนึ่งสองสามสี่นี่รู้เลย
เอ้าทำไมไปรู้มากอ่ะ หนึ่ง
วัน
สอง
two
เก้า
three
เก้า
ซ้อม three กับ four อะ กูก็ไม่รู้ไง
หนึ่งสองสามสี่
one two three four
อ่า
ไวครับ
ภาษาอังกฤษนะ
ครับ
ไปซ้อมรอไว้ถนัดภาษาอะไรน้องแจ๊ด
ภาษาจีน
คนจีนเหรอ
เป็นคงจริงแท้ๆพ่อใช้แส้
เฮ้ย แล้วแม่
ไม้หน้าสาม
แน่ทำไมใช้ทำไม
ตีพ่อพ่อชอบออกไปเที่ยวหมอนวด
อ๋อเหรอ
ครับ
ยังภาษาจีนอย่างหนึ่ง
เจ็ก
สอง
หนอ
สาม
สา
สี่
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 ไทยสี่
จีนก็สี่
แน่ สิบ
จับ
สิบสิบสิบ
จับจับจับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ็กเจ็กเจ็ก
หนึ่งสี่หนึ่งสิบสิบสิบ
เจ็กสี่เจ็กจับจับจับ
ว้าว ดูเอาไว้ ดูเอาไว้
ดูอยู่
ทั้งหมดแถวต้องนับเป็นจังหวะ
ได้ครับ กอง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 
แก๊งแก๊งไหนอะ แก๊งไหนของเขา
อ๋อขอโทษ
ภาษาอะไร
ภาษาจีนเจ๊ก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 
กอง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 
เจ๊ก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 
กอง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 
เจ๊ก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 
กองกองกองกอ กอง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 
โอ้ย โอ้โหมึนหัวหมดเนี่ยโถ่จะบ้า
พี่กันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกัน
สำหรับวันนี้หมดเวลานะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยังเลย
ชอบสนุก
ใช่
วันนี้สามคนมาเป็นซุปตาพี่นายมาเป็นผู้ช่วย
ครับผม
พวกคุณมีประสบการณ์อยู่แล้วน่าจะทายถูกแน่นอนนะครับเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับนั่งประจำที่เลยคนแรกครับพี่บอลเชิญยิ้มเชิญเลย
ครับ
พี่ก่อนเลยพี่ เดี๋ยวผมผมช่วย
ช่วยพี่นะ
ผมช่วยเต็มที่
ช่วยเต็มที่
คำใบ้ของนักร้องหลังกำแพงหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวผมจะมีป้ายครับหกแผ่นป้ายอยู่ตรงนี้ครับเลือกได้สามแผ่นป้ายคำใบ้ที่เลือกจะเป็นน้องๆสาวๆสวยๆจะมาบอกคำใบ้หกหมายเลขเลย
ไอ้หนู
อ่า
เลือกมาที่อันหนึ่ง
สองครับ
หมายเลขสองครับเปิดครับ อุ้ย
สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยอูดนะคะ หนูมีคำใบ้มาบอกพี่ๆค่ะ หนูรู้นะว่าหลังกำแพงเป็นคนที่รักสัตว์มาก ถึงขั้นยอมตกเป็นทาสน้องหมาเลยค่ะ แล้วพี่บอลกับพี่แจ๊ดล่ะคะ สนใจให้อาหารให้ที่อยู่หนูบ้างไหมล่ะคะ จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
นี่เจออย่างนี้ที่กลับบ้านผมต้องกลับไปสวดมนต์เลยนะ เล่นเพื่อเป็นการชู้สาวอันนี้บาปนะ
อ๋อแค่นี้ก็บาปแล้วเหรอครับ
ให้พวกเราเป็นคนดูเจ้าชู้เป็นคนบ้าผู้หญิง
ครับ
อันนี้ถือว่าบาป
นี่ผมมากับมาทายกมาเนี่ย
มาบาปมาก
เป็นคนรักสัตว์เป็นทาสหมามีหมาเยอะด้วย
พี่เก๋ชลดา
พี่เก๋ชลดา
โยโยสวัสดี
โยโยสวัสดีหมายเลขแรกเลือกไปแล้วครับพี่แจ๊ดเลือกต่อเลยหมายเลขต่อไปอะไรดีจ๊ะ
เลขสองไปแล้วก็ต้องเป็นเลขสามฮะ
เลขสามนะครับโอ้โห
สวัสดีค่ะพี่บอล จำวาวาได้ไหมคะ ชื่อของหลังกำแพงมีชื่อดาราแถวหน้าของเมืองไทยถึงสองคนอยู่ในชื่อนางค่ะให้ดูปากหนูนะคะ
ไหว้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรไหว้ขอเมียเหรอ
ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเดินหน้าเตะกำลัง
ครับผม
แต่สมัยเนี้ย
รักษาศีล
ผมจะบีบให้แตกเลยนะ
อ้าว
อ้าวแล้วบอกไม่ยุ่งไง
แล้วบอกไม่ยุ่งไง
บีบสติผม
อ๋อ
ให้คุณกันคุณให้อีกสักเบอร์ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดเพิ่มแต่คำใบ้อันนี้คือเขาบอกว่ามีชื่อดาราดังๆอยู่ในชื่อของเขาถึงสองชื่อ
แล้วเมื่อกี้คือผมสังเกตข้างแก้ม ชื่อดารา
อะไรอะชื่อเม้มเหรอเหมือนเขาเม้มปากอย่างนี้เหรอ
อ้ำพัชราภา
เออ
อ้ำ
เออว่าใช้รูปปาก
พัชราภา
อ้ำ
คุณอ้ำก็เลี้ยงน้องหมาเหมือนกัน
เลี้ยงหมาเยอะด้วยพี่อ้ำเหลืออีกหนึ่งหมายเลขครับหมายเลขอะไรดีครับพี่แจ๊ด
ห้าแล้วกัน
หมายเลขห้านะครับเปิดครับ
ครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่บอลเดี๋ยวนี้ไม่มาหาไมลินเลยนะ หลังกำแพงนะคะ เป็นสาวตาโต ร่างเล็ก หุ่นพี่เขานะเซ็กซี่มาก
นึกถึงใครฮะ
ผมนึกถึงน้องแอร์แล้วตอนนี้
แอร์พันธิลา
เออ
แพตตี้อังสุมาลิน
แพตตี้อังสุมาลินครับ
เมพิชนาธ
เมพิชนาธ
ผมยังคำเดิมอ้ำพัชราภา
มีความเป็นไปได้ครับตอนนี้ได้หลายชื่อแล้วพี่บอลครับที่เหลือคือเรื่องของเสียงใช้เพลงอะไรครับวันนี้
แผลในใจครับ
แผลในใจจากพี่หนุ่ยอัมพลครับในเวอร์ชั่นของพี่บอลเชิญยิ้มและนักร้องหลังกำแพงหมายเลขหนึ่งครับขอให้ทายถูกครับปรบมือ
นี่หรือคือ นี่ นี่หรือคือการตอบแทน
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
เอ้ามาได้ไงอ่ะ
ดูยากมากเลยเนี่ย
ที่เห็นแบบหุ้ย
เออจริง
เริ่มกันด้วยความมั่นใจครับปรบมือครับพี่บอลเชิญยิ้ม
นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักหรือไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้
นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็น วิธีที่เธอคุ้นเคย วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน ทุ่มลงไป ต้องทุ่มลงไปเท่าไร เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นเหมือนดังดวงใจ จะเสียอะไร จะเสียเท่าไรฉันพร้อมจะทำ
แต่ความเป็นจริงที่เธอให้มาก็คือภาพเธอเดินจากไป ทิ้งกันไป มีแผลในใจให้จำ ได้แต่รอยแผลลึกในใจ ที่เธอนั้นเป็นคนทำกับภาพทรงจำที่ย้ำกระหน่ำซ้ำๆรอยแผล
นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและไว้ใจ แน่ใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแท นของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย
นี่หรือคือการตอบแทน ของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้
นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย
ดูกังวลนะเราดูกังวลนะดูจากสายตานะครับพี่บอล
ง่ายเลยอ่ะ
ใกล้มาก
รู้จักเลยอ่ะ
พี่รู้จักดีไม่ดีพี่สนิทด้วย
คือเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันกับกับกับ
ถอยไปถอยไปถอยไปอย่าขี้โกง
ผมมีในใจผมนะผมนึกถึงน้องโย
พี่โยยศวดี
ใช่
ใช่ไหมอาโยยศวดีนะ
แล้วใส่ชุดว่ายน้ำมีจิตใจที่น่ารักมีน้องหมา
คิดว่าเป็นนักแสดงหรือนักร้อง
นักแสดง
นักแสดง
ใช่
และมีชื่อในใจคือพี่โยยศวดี
พี่โยกับพี่เก๋ชลดา
มาถูกทางแล้ว
ใช่มีคนแชร์โลให้พี่
ใช่ บางทีก็น่านับถือบางทีก็น่าหมั่นไส้นะพี่ หมายถึงว่าคำพูดพี่มาถูกทางแล้วพี่จำคนที่พูดในคลิปได้ไหมทั้งหมดตรงนั้นที่บอกพี่นะตรงหมดเลย
ตาโตร่างเล็กเซ็กซี่รักสัตว์
อย่างนี้ชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
อย่านึกนานคนอย่างมึงไม่เรียก
ทรงนักร้องหลังกำแพงถือว่าได้ไหมเข้าเป๊กเราไหม
ต้องสวอปก่อนนะต้องสวอปก่อนนะ
เจอแบบนี้ไม่รอสวอปหรอก
อันนี้สายบ้ากาม
พูดอะไรโกหกไปอ่ะสุดท้ายคุณแจ๊คชวนชื่นก็บอกเฉลยอยู่ดีอ่ะเพราะว่านี่ไม่โกหกไง
อ่าไหนว่าไปสิ
ผมอ่ะบอกเลยคุณเมย์พิชญ์นาฏ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกชื่อเลยแจ๊คมากี่รอบแล้ว โอ้อย่าเพิ่งบอกชื่อ
พี่จะฟังมันสองคนก็แล้วแต่นะ แต่เรามารายการเนี้ยสองสามครั้งแล้ว
อืม
เราเลิกสนุกกันได้แล้วพี่
ต้องเป็นจริงเป็นจัง
เอาจริงจังอย่าให้คนในคอมเมนต์ ยูทูบ เขาว่าแบบตลกโง่ตลกโง่ไม่เอาแล้ว
ถูก
พี่ลืมไอ้พวกปรสิตพูดปดสองคนนี้ไปเลย
โอ้โห กูเคยพูดตรงแล้วเขาไม่เอากูมา
โอ้ดูท่ากูก็ได้มาครั้งเดียว แต่ผมยอมแลก
ครับ
แลกกับการให้พี่พูดทายถูก แล้วคนทั้งประเทศไทยจะบอกว่าตลกไทยฉลาด คนนี้นะตั้งแต่เขายังไม่ได้ร้องเลยนะพี่ร้องก่อนเขา
เออ
เขาใส่ชุดดำเขาโยกเงี้ย โยกเงี้ย ผมดูตั้งแต่แรกเลยแล้วเขามีแซกวางข้างล่างด้วย
ไปดูนักดนตรีทำไม
ค่อยๆไล่มานักดนตรีก่อน
ทีละคน
มึงจะไปไล่ทำไมมึงก็เอาตรงนี้เลยนี่เขาล้อข้างกำแพงไม่ได้ล้อข้างแซก
ผมเป็นแฟนคลับรายการนี้นะผมดูมาตลอดแล้วผมก็ตั้งคำถามนะว่าทำไมคนที่มานั่งตรงนี้ไม่คิดจะพูดจริงกันสักคนบ้างเลยเหรอวะมันเป็นเรื่องของกรรมนะ
นี่กูมากับใครเนี่ย
อุ้ยเลวร้ายขึ้นมาเลยรายการเลวร้ายเลย
คนนี้นะไปไหนพ่อมาคุมตลอด
เขาบอกเขาพูดความจริงอยู่แล้ววันนี้
กระโปรงสั้นนะขายาวรองเท้าส้นสูงทรงผมมัดใจชายผิวพรรณเหมือนฉีดคูต้าทุกชั่วโมง แม่สีตางบัวทอง สยบแบบพวกสายหื่นในโซเชียลอ่ะเขาสยบแบบอยู่หมัดเลยนะ
เนี่ยที่พูดมาตรงข้ามหมดเลยที่พูดมาไอ้แจ๊ค
เขาบอกเขาพูดความจริงนะ
เขาพูดความจริง
ผมไม่โกหกนะเนี่ย
สัดส่วนประมาณ
สามสี่ยี่สี่สามห้าแถมชอบม้าชอบไหมชอบไหม
ไม่เกี่ยวกับม้า อาจจะเล่นกีฬาขี่ม้าก็เป็นไปได้
กีฬาขี่ม้า
ครับผม พี่บอลลองสอบถามเขาเองได้เลยครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปักกี้
ไอ้ปักกี้
ถ้าเปิดกำแพงมาจะตกใจ
ทำไมคุณอยากกับผมเหรอฮะ
ตกใจว่าเป็นเขา
น้องเคย
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เชื่อ น้องครับเราเคยถ่าย TikTok ด้วยกันไหมฮะ
ไม่เคยถ่าย TikTok แต่ว่า เราเคยกินด้วยกัน
โอ้นี่โจทย์ยากเลยนะ
ไม่ได้นะถ้าบอกกินกันอยู่เนี่ยรายการเราต้องถ่ายวันสี่วันเขาบอกนะ
คุณพูดออกมาว่าเคยกินกันแต่ถ้าเปิดออกมาแล้วถ้าไม่เคยกินกันวันนี้เสร็จคุณต้องกินกับผมนะ
นี่คุณไม่คิดจะแบ่งเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงอะไรมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่เดินทางทางบุญทางบุญ
ทางบุญอยู่
เมื่อกี้ทางบุญไหมอ่ะ
อ๋อสวดมนต์ไปด้วย
เอ่อคุณคุณอายุสี่สิบขึ้นไหมครับ
ไม่เกินสามสิบห้า
อายุไม่เกินสามสิบห้าครับ
พี่บอลเนี่ยสนิทกับเขามากแล้วเขาก็เป็นพิธีกรด้วย
เป็นพิธีกรด้วยครับ
เป็นพิธีกรหวยเนี่ยก็ถูกแม่นมาก เคยถูกลอตเตอรี่เยอะมาก
โอเค โอเค
รู้ยัง
โอเค
ง่ายไหม
เจ๊
จ๋า
สามห้าเหรอ
เจ็บเธอสิ
นี่ไงคนอายุสามห้าจะมาด่าพ่อเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่สนิทกับผมจริงๆผมรู้แล้วว่าเป็นใคร
ไม่คิดว่าใคร
ขอชื่อก่อนขอชื่อก่อน
คิดว่าใคร
พี่สุนารี
โอ้พวกเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อ่ะถ้าเป็นอ่ะตอบใคร
ไม่โกหกกันแล้วยอมให้รายการด่ามาด้วย
เราเราจะบอกชื่อเลยเอางี้
เฉลยจะไม่ได้มานะรายการเนี้ยหายไปห้าเดือนนะถ้ามึงเฉลยอ่ะ อย่าไปเฉลย
พี่สุนารี จบไปเลย
รีบบอกชื่อเลยพี่สุนารี
พี่สุนารี
ให้เราบอกไปสามคำเกี่ยวนักร้องหลังกำแพงก่อนไหมหรือเอาชื่อเลยพี่บอล
บอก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 
ขอสามคำครับแจ็คเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพง
ไอ้แจ็คถ้าโกหกกูจะบอกเรื่องหมวย
โอเค
อ้าว เอาสิ
พี่รู้จัก
มาถูกทาง
พร้อมพร้อมพร้อม
พามพามพามสุนารี
จริงๆถ้าพี่จะรู้ใจขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องมาก็ได้นะ
เราสามารถแบบจริงจัง
เออ
เอาเอาชื่อจากพวกเราเลยพี่แจ๊ดบอกว่านี่คือพี่สุนารีนะครับ
สุนารี
แจ็คครับ
พี่เมย์พิชนาธครับ
เมย์พิชนาธครับพี่นายครับ
ผม ตามใจที่พี่พูดเลยสุนารีครับผม
พี่สุนารีอีกหนึ่งคนครับพี่บอลต้องฟันธงแล้วครับนักร้องหลังกำแพงคือใคร
พี่สุนารี
สุนารีครับ คิดแล้วว่านี่คือพี่สุนะครับมาดูว่าจะวินหรือจะแฟลครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
กำแพงเปิดพี่กอดได้เลย
วันเวลากับความสัมผัสไม่มีค่าอะไรต่อไป ถ้าคนเรา มันไม่มีใจให้กัน จำอีกนานแผลนี้ในใจที่เธอให้เป็นรางวัล จะไม่มีวันจะต้องมาเจ็บซ้ำๆรอยเก่า
นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย
นี่หรือคือการตอบแทน
ของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย
เฮ้ยสวัสดีครับแก้มบุ๋มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาเชิญพี่บอลเชิญพี่บอล
ทำไมพี่บอลทายหนูแบบอายุไปขนาดนั้นน่ะ
ก็ไม่เหลือไม่เหลือไม่ขนาดนั้นแหละ
แล้วหนูไม่ได้โกหกเลยไหมเราเคยกินกัน กินข้าวอยู่ด้วยกันทำรายการอาหารอยู่ด้วยกัน
และนี่ใบ้กันว่าพ่อไปคุมตลอดใช่เลยวันนี้พ่อมาไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้พ่อทิ้งแล้ว
เอาพ่อทิ้งแล้วเหรอ
ใช่สิถ้ามีแฟนแล้วนี่ เจ้าแม่ TikTok
แล้วก็เลี้ยงน้องหมาเยอะมาก
เลี้ยงน้องหมาเยอะมากขายทุกอย่างหนูพูดความจริงหมดเลยเห็นไหม
เหมือนชื่อดาราดังอยู่สองคนเออแก้มและบุ๋มปกติร้องเพลงเหรอ
ไม่อะ
นี่คือครั้งแรกที่ร้องเพลงออกแบบออกรายการอย่างนี้เลยป่ะ
อยากจะเอาชนะพี่บอลโดยการให้พี่บอลตอบไม่ถูก
อ๋อ แต่คือเคยร่วมงานกันด้วยแหละ
น่ารักน้องคือแก้มบุ๋ม
น่ารักน่ารัก
แล้วทำงานด้วยกันด้วยแล้วก็แบบว่าเอออยู่ด้วยกันมาแล้วก็ คือน้องน่ารักน้อง
เราใช้คำว่าอยู่ด้วยกันมันไม่ได้แล้วพี่บอลเพราะว่าแค่นี้พี่บอลยังจำเสียงหนูไม่ได้เลยอะ
อะไร ก็นั่นน่ะสิถ้าไม่ดัดเสียงนะถ้ากำแพงต่อให้กำแพงกั้นและเสียงแบบนี้นะ
อย่างนี้ก็จับได้
ใครก็รู้
ใช่
เพราะเสียงเขาจะแบบเป็นเอกลักษณ์แก้มบุ๋มใช่
ใช่
จำง่ายแต่ว่าทายไม่ถูกนะคะ
มาพี่หอมแขนหน่อย
น้อง
น้องน้อง
น้อง
หอมแบบน้อง
อ๋อหอมแบบน้องๆไม่ได้มั้ง
ไอ้นั่นมอง ไอ้นายชอบ
แก้มบุ๋มเป็นสเปคสเปคของพี่นายเขาเลยนะ
นี่ผมผมกล้าพูดฟันธงเลย แล้วมันมองแบบ
ใช่
ฟันฟันเรดาร์แบบพุ่งเลยอ่ะ
ถ่ายละครอยู่ด้วยกัน
อ๋อเหรอ
ไปเจอกันเจ้าสาวจำเลยเขาก็เล่นด้วยนี่
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นนะไม่มี
ไอ้นายถ้ามึงไม่มั่นใจตัวเองมึงถามคนอื่นก่อนลองถามคนอื่นเขาก่อน
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะเนี่ย เออ
ชอบด้วยชอบด้วย
พวกกูก็จั่วกระเป๋าเปล่าหลังโปรโมทเพลงก็นั่ง
เหมือนว่าได้แล้วอ่ะคือมันได้ของมันแล้วอ่ะ
ค่าตัวก็ได้เท่ากูเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวไปแย่งซีนมันรอทีละคนเดี๋ยวประคองให้
แม่มึงตั้งอกตั้งใจนิ่งมากเลยเมื่อกี้
นั่งกระดิกเท้าแล้วอ่ะ
คือก็ดูน้องในโซเชียลตลอดคือชอบที่เขาไม่หยุดทำมาหากิน
เก่งน้องขยันมาก
ไลฟ์สดขายของตลอดแต่จะบอกว่าในการไลฟ์สดหนูหนูวันหลังหนูแต่งชุดว่ายน้ำนะลูกนะ
น้อง ไม่ได้คิดอะไรก็แค่บอก
เรียกยอดเดี๋ยวเผื่อหนูใส่ชุดว่ายน้ำพี่อาจจะไปส่งปราสาทให้หนู
กลับไปวันนี้เลยจะเอาปราสาท
อุ้ยไอ้นั่นลอย
เจอ TikTok กันนะ
เขาแจกปราสาทคุณแจ็คแจกอะไรครับ
ประสิทธิ์ครับ
โอ้ยประสิทธิ์ ประสิทธิ์ อืมเออ
ฝากผลงานดีกว่าแก้มบุ๋มฝากผลงานก่อนดีกว่าตอนนี้ติดตามอะไรบ้างเมื่อกี้พี่บอลพูดให้ไปเยอะแล้ว
ก็ติดตามนะคะก็เอาไปดูในเฟซละกันปิยดาสิทธาชัยค่ะแล้วก็ทุกอย่างมันจะแตกแขนงออกไปเอง
ดูใน Instagram ดูใน Facebook ชื่อว่า
ปิยดาสิทธาชัยค่ะ
ปิยดาสิทธาชัยนะครับก็ไปดูใครจะช้อปปิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ใครติดตามน้องหมาหรือชอบเป็นแฟนคลับน้องก็แล้วแต่นะครับพี่บอลครับเชิญครับ
ก็ไปฟังได้ใน YouTube นะครับบทเพลงตลกนะครับผมนะฮะแล้วก็รายการก็มาดีครับ
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ชำแหละโซเชียลในช่อง YouTube Joker Family
ไม่ว่าจะเป็นรายการนะครับทางทีวีทางออนไลน์แล้วก็ผลงานเพลงด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
อ้าวไปติดตามผลงานของทั้งคู่นะครับคู่แรกทายผิดครับถือว่าเฟล
เป็นคนสนิทที่เคยร่วมงานกันแต่ก็ยังทายผิดเฟลครับคุณบอลเชิญยิ้มช่วงหน้าสนุกกันต่อมาดูกันว่าคุณแจ็คแฟนฉันจะแก้ตัวให้ลูกพี่ได้หรือไม่ห้ามพลาดครับ